อ่าสวัสดีครับทุกคนพบผมซีลอตและ rov นะครับ ขึ้นเกมมาเนี่ยก็ขึ้นเป็นการฝึกฝนของอิโนะสุเกะแน่นอนครับวันนี้เราจะมารีวิววันนี้กันนะ กับ Selfish skin ใหม่ครับอิโนะสุเกะจาก Dark Slayer หรือดาบพิฆาตอสูรนั่นเองนะครับ ซึ่งเข้ามาเนี่ยก็จะเห็นว่าเป็นสีสันภาพกราฟิกสวยงามนะครับ โดยเขียนว่าระยะเวลาทำกิจกรรมเนี่ย หก สิงหาถึง ยี่สิบแปด สิงหานั่นเอง เข้าไปดูนะครับ โดยที่เข้ามาเนี่ยทุกคนจะเห็นว่าเป็นรูปแบบที่เข้าใจง่ายนะครับ มีปานสัตว์ป่าทั้งห้านะครับ วิธีการเล่นก็ง่ายๆ ทุกคนแค่เก็บปานสัตว์ป่าที่อยู่บนหน้าจอเนี่ยให้ครบห้าชิ้น และห้าแบบนะครับ ทุกคนจะเห็นว่าผมเนี่ยทำการกดล็อกอินทางขวาล่างไปแล้ว ผมทดลองกดให้ดูไปแล้วนะครับ มันจะได้มาสองอันนะครับ ซึ่งถ้ากิจกรรมล็อกอินเดิมเนี่ยจะมีอยู่แล้วอันนึง ผมเลือกปานที่ห้าไปนะครับ และปานที่หนึ่งผมได้จากการล็อกอินวันนี้ กิจกรรมแชร์ยังไม่มานะครับ ได้ตอน สิบเอ็ดโมงเห็นไหม ทีนี้กิจกรรมรับกับแชร์เนี่ยก็ยังไม่มาเนาะ มันดูไม่ยากเลยนะทุกคน ก็คงจะมีให้ทำอะไรสักอย่างสำเร็จการฝึกทางซ้ายล่างเห็นไหม เพื่อรับ skin ฟรีทั้งห้าอันนะครับ และมีคำว่าซื้อทางขวาด้วยนะครับ ซื้อเนี่ยเราจะสามารถ อ่า เขาเรียกว่าซื้อเป็นเขี้ยวมาอัพเลยก็ได้นะครับ ทุกคนจะเห็นว่าผมมีอยู่สามแล้วใช่ไหม มันต้องใช้ทั้งหมด ยี่สิบห้า ก็ต้องซื้อทั้งหมด ยี่สิบสอง แต่ทุกคนไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับ ถ้าหากว่าผมซื้อทั้งหมด ยี่สิบสอง เป็นเท่าไหร่ครับ ลองดู หนึ่งพันห้าสิบหก คูปอง แต่ไม่ใช่ครับ มันไม่ได้จบแค่นั้นครับ เมื่อเราลองออกทั้งหมดไปครับ เลือกไปที่หน้ารวมกิจกรรมนะ จะเห็นว่าอันนี้คืออันล็อกอินสะสมอันที่สามนะครับ ที่ผมได้เคี่ยวอันแรกไปให้เลือกนะครับ อันนี้ใครเผื่อใครถามนะ และนี่ครับ มีแลกบัตรเช่ามาด้วย เดี๋ยววันนี้แหละ เราจะแลกบัตรเช่าแล้วเข้าไปรีวิวให้ดูในเกมนะครับ แต่ทีนี้มันยังไม่หมดแค่นี้ครับ ถ้าหากว่าทุกคนเลื่อนไปดูข้างบนเนี่ย อ่า เจอแล้วครับ ก็จะอยู่ที่ตรงนี้นะ การร่วมมือสุดพิเศษ Demon Slayer กดเข้าไปมันจะเลื่อนลงมาเนาะ ก็จะมีการฝึกฝนของอิโนะสุเกะ ด้านล่างจะเขียนว่ารับกระบวนท่าเพิ่มง่ายๆเลย ก็สุ่มมาหนึ่งชิ้นจากการที่คุณไปเล่น ห้าห้า แค่แมตช์หนึ่งเท่านั้น ก็จะได้รับไป แปลว่าเราจะได้ทั้งหมดมากกว่านั้นอีกก็เป็น ยี่สิบสี่ อัน ขาดอีกแค่ ยี่สิบเอ็ด เขี้ยวเท่านั้น เมื่อทุกคนเห็นแล้วทุกคนจะซื้อเนี่ยก็จะพบว่าได้แค่ หนึ่งพัน คูปองเท่านั้น แต่จะไม่ต้องใช้เลยก็ได้ เพราะกิจกรรมล็อกอินก็ล็อกอินได้ทุกวัน เดี๋ยวมีกิจกรรมแชร์กิจกรรมอะไรมาอีก ก็ค่อยมาลองดูนะครับ อ่ะ วันนี้ไม่มีปัญหาเราเข้าใจกิจกรรมแล้ว ผมจะไปแลกบัตรเช่าอันนี้นะครับ อืม เพื่อมารีวิวถ้าให้คนได้ดูนั่นเองนะครับ อ่ะ เราก็เข้าไปที่หน้าฮีโร่ดูก่อนสักเรื่องสักรอบหนึ่ง เซลฟิสเนี่ยเป็น fighter นะครับ เซลฟิสเป็น fighter เราก็มาเลือกที่เซลฟิสและ skin อิโนะสุเกะนะครับ นี่ ภาพเป็นอย่างนี้ครับ เปิดตัวสวยงามบินขึ้นไปแล้วพูดอะไรนิดหน่อยผมฟังไม่ออกแต่ลงมาฟันนะครับขอดูอีกทีนะครับ วิ่ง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 มาโดดขึ้นฟ้ามา แล้วก็ควงดาบฟันครับ ฉากพื้นหลังก็เป็นฉากพื้นหลังของ ผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าไม่รู้ใช่หมู่บ้านผีเสื้อของ เอ่อ เสาหลักผีเสื้อหรือเปล่านะครับแต่ว่านี่ครับ detail ร่างกายก็แหมเท่ชัดเจนนะขนแสงเงานะครับ โดยทางซ้ายล่างเนี่ยเขาจะบอกว่า มีเสียงพากย์โดยคนพากย์จริงจากการ์ตูนนะครับแล้วก็มีเอฟเฟกต์ตระการตาเอฟเฟกต์อลังการก็ว่ากันไปแน่นอนว่าเราอ่ะจะเข้าไปลองทดสอบให้ดูนะครับ เอาละครับตอนนี้ผมก็ทำการเข้ามาในเกมเรียบร้อยนะครับและนี่คืออิโนะสุเกะนะครับผมทำการ มา test ให้ดูแล้วนะครับมี warp กลับบ้านไหมลอง warp ดูก่อน ถ้า warp ไม่มีนะครับเป็นเอฟเฟกต์ธรรมดานะทุกคนเป็นแสงเอ่อไม่ได้สวยงามมากแต่ก็ มีควันควันรอบตัวนะ พร้อมกับสติกเกอร์เรา ลองฟันธรรมดาดูครับ แต่มันพูดมันพูดแบบบ้าคลั่งตามสไตล์ตัวละครในการ์ตูนอยู่นะ นี่ครับถ้าฟันสองทีทีแรกทีสองทีที่สามจะเป็นควงดาบสองข้างพร้อมกันทีแรกฟันดาบขวาทีที่สองเนี่ยฟันดาบขวาซ้ายฟันดาบขวาฟันดาบซ้ายฟันดาบขวา แล้วก็ฟันสองดาบนะครับมีสามท่านะทุกคน ซึ่งก็เท่อยู่นะครับ มาดูท่าแรกกันดีกว่านะครับ ท่าแรกท่าแรกเป็นท่าพุ่งเสียบ นี่ ก็ เดี๋ยวเราแบบไม่มี cooldown แล้วกันนะครับ พุ่งเสียบนะครับ ก็ เป็นเอาท่าเอามันเป็นแบบเหมือนเอาหัวหมูขวิดลงไปอ่ะนะ ขวิดลงไปถ้าโดนเป็นยังไงดูกันดีกว่าครับ อ่าก็ประมาณนี้ครับ โดยถ้าทุกคนรู้นะครับว่าเวลาโจมตีปกติกลายเป็นโจมตีพิเศษทันทีถ้าหากว่าพุ่งโดนนะครับ อย่างนี้ครับปุ๊บเสร็จโจมตีปกติจะกลายเป็นเสียบดาบคู่นะครับ ฟันปกติเป็นอย่างนี้ใช่ไหมแต่ถ้าทุกคนพุ่งโดน จะกลายเป็นเสียบคู่ครับแบบนี้ ซึ่งทุกคนรู้อยู่แล้วนะสำหรับเซลฟิตมีเสียงนะครับทุกคนฟังดีๆเสียงของตัวละครชัดเจนนะครับต่อไปเป็นท่าเสียบนะครับ ซึ่งเปลี่ยนจากท่าเสียบเป็นท่าฟันนะครับ นี่ครับดูชัดๆข้างหน้าอีกครั้งครับ เป็นฟันรัวๆแทนนะครับ ฟันรัวๆแทนไม่ใช่ท่าเสียบแล้วพอเปลี่ยน skin เนี่ยก็มีการปรับสมดุลเอ่อปรับท่าใหม่ให้เข้ากับตัวละครนั่นแหละเพราะมันเป็นดาบมันไม่ใช่หอกเนาะ มาดูเวลาโดนตัวละครเป็นยังไงครับ ก็เป็นฟันรัวๆแบบนี้นะครับ เท่อยู่นะ เท่อยู่นะครับ อ่ะ แล้วทีนี้ท่า ulti นะครับ เป็นการโดดเข้าไปทุบนะครับ โดดเอาไปหอกเสียบคู่นะ อันนี้ก็จะเป็นดาบแทนไปดูว่าเป็นยังไง นี่ เป็นพื้นดินสะเทือนยุบขึ้นมานะครับ แล้วก็เป็นแสงฟ้าๆนะครับ อืม เรียกว่าก็สวยงามอยู่สำหรับ skin แจกฟรีนะ ลองใช้ให้โดนดูครับ อืม ตามหลักแล้วเนี่ย ทุกคนก็น่าจะรู้ดีนะว่าถ้า ulti เนี่ยเสียบแล้วมันจะทำให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ โดนท่าสองแรงขึ้นนะครับ เราก็จะเน้นเสียบเสร็จแล้วก็แทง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 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโดดเอาดาบคู่ทุบไปแล้วก็ทิ่มทิ่มทิ่มแล้วใช้ท่าหนึ่งตามนะครับ ใช้ท่าหนึ่งตามแล้วทิ่มตามแล้วทิ่มไปนะครับ การเล่นมันก็มีเท่านี้แหละครับ ไม่ได้มีอะไรมาก ซึ่งท่าวาร์ปเนี่ยไม่ได้มีอะไรเหมือนกันนะครับ ผมคิดว่าทาง garena เนี่ยน่าจะไปจัดเต็มในส่วนของ skin เซนอิสึนั่นเองสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้เท่านี้นะครับสำหรับอิโนะสุเกะนะครับ หากว่าใครชอบก็ฝาก Subscribe ด้วย แล้วเดี๋ยวเรามารีวิว skill เซนอิสึกันอีกที เจอกันครับผม